ดูไส้สิคะ เน้นๆเลยค่ะ คือขนมปังนุ่มมากเลยค่ะ
ตามมาชิม Channel
ตามมาชิมสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอุดหนุน ขนมบ้านกวางกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะซื้อครีมฮอร์นนมสดไปกินที่บ้านกันนะคะ มีขนมให้เลือกมากมายหลายชนิดนะคะ ราคาถูกรสชาติอร่อย ทำสดใหม่ทุกวันเลยจ้า การเดินทางมาที่ร้านนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาทางเซ็นทรัลนะคะ ถึงห้าแยกพ่อขุนให้เลี้ยวขวานะคะ ถ้ามาทางแม่สายถึงห้าแยกพ่อขุนให้เลี้ยวซ้ายได้เลยนะคะ ตรงเข้ามาประมาณ 500 เมตรนะคะ ร้านจะอยู่ด้านขวามือนะคะ ตามมาชิมสวัสดีค่ะ เรามาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวชิมขนมบ้านกวางนะคะ ซึ่งเป็นครีมฮอร์นนะคะ วันนี้ที่เรามารีวิว ก็จะมีรสชาติช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ใบเตย แล้วก็เป็นในส่วนของครีมนมสดไขมันต่ำนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น ไส้เผือกนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหน ตามมาชิมกันเลยจ้า ลงมือแล้วนะคะ ดูไส้สิคะ เน้นๆเลยค่ะ คือขนมปังนุ่มมากเลยค่ะ ตัวขนมปังเบานุ่มมากนะคะ ครีมข้างใน ได้เยอะมากค่ะ อร่อยค่ะ หวานน้อยนะคะ ไม่หวานมาก มีความขมๆของช็อกโกแลตนิดๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชิม ไส้ใบเตยกันดีกว่า หอมใบเตยมากเลยค่ะตรงนี้ เขาก็จะมีท็อปปิ้งข้างหน้าด้วยนะคะ ชิมแล้วนะคะ อร่อยค่ะ เอามาลองไส้ นมสดไขมันต่ำนะคะ หอมนมสดค่ะ จะหมดอยู่แล้วไส้ยังเต็มอยู่เลยนะคะเนี่ยทะลักมาหมดแล้วค่ะเนี่ย วันนี้เราก็รีวิวกินเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆของเรานะคะ เดี๋ยวติดตามกันนะคะว่าคลิปหน้าเราจะตามมาชิมร้านไหนหรือรีวิวกินอะไรโปรดติดตาม